สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ก็หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ผ่านไปทาง มาจากสกลนครเนาะ ก็ มาขอโชคขอลาภที่ศาลเจ้าปู่ยางขาวนะครับกับทางช่องมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์ นะครับแล้วก็อุงอายนะครับผมนะ เนี่ยมาวินนี่ครับนี่ครับ กับศาลเจ้าปู่ยางขาวนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับผมนะ อ่า เป็นภูมิเจ้าที่บริเวณหมองนี้ วันนี้ก็มากับเบาเขียดด้วยโอ้แซงตัวนะป้าดไหวงามเถอะ เป็นไหนขึ้นมาหอดอยู่นี่มาจากสกลนคร
เนี่ยมา
ไหนนะ
สามครับ
สารปูนปะ วางไหนเนี่ย
นี่คือฝันนี่มัน
โอ้ เนาะ อันนี้ก็ แวะมาทางนี้พอดีท่านผู้ชมก็มาเจอศาลเจ้าปู่ยางขาวก็คือว่าเป็นเป็นศาลใหม่เนาะเออเป็นศาลใหม่นะครับผมนะ ศาลใหม่ คือไม่แน่นะท่านผู้ชมอาจจะที่จริงอะผมผมเจอศาลนี้อยู่แล้วท่านผู้ชมแต่ว่าไม่เคยได้แวะมาเลย ตั้งแต่สิบเอ็ดเมษายนปีหกสี่ หนึ่งมกราคมปีหกหนึ่ง นะครับ ที่จริงอะศาลเนี่ยเอาตรงๆนะ ผมเจอตั้งนานแล้วแต่ผมไม่มีไม่ได้มีโอกาสแวะมานะครับ ไม่ได้มีโอกาสแวะมาแต่ว่าผมก็ อ่ายังไงอะก็คือเป็นเป็นศาลใหม่ครั้งที่ผมมาขอครั้งแรกนะครับผมเนาะ มาขอครั้งแรกศาลใหม่ๆ เลขกับเพิ่นมักสิปังนะครับ อ่ามักสิปังเขาก็ต้องมามากราบมาไหว้มาขอโชคเพิ่นเบิ่ง ว่างวดนี้เพิ่นสิให้จังไดนะครับแบบใด นะครับอ่า กับที่ศาลเจ้าปู่ยางขาวนะครับอ่า มาขอโชคขอลาภเพิ่นเบิ่งงวดงวดนี้ นะครับผมนะ อ่างวดวันที่ สามสิบธันวาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนี่ครับ ท่านผู้ชม ศาลเจ้าปู่ยางขาวครับ นี่ครับ ปังแน่นอนท่านผู้ชม งวดงวดนี้ปังแน่นอนนะครับ อ่า ก็มากับอาต่อยคนมีเซนส์ กับอุ๋งอาย อืมผู้ชม นี่
คนมากราบขอโชคขอลาภ
เนี่ย จะมีคนมีคนมาขอเรื่อยๆท่านผู้ชม
แม่นเพราะว่าหยังติเนี่ย
อืม มีคนมากราบมาไหว้ขอเรื่อยๆท่านผู้ชม
อืม ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็นำบริวารมาถวายเนาะค่ะ
แมน
เป็นช้างเป็นไก่ตีช้างม้างัวควายก็หลายเนาะค่ะท่านผู้ชม
เก้าสองแปด
แต่ว่า
นะครับ
ศาลหลังนี้คือสิเป็นศาลเก่าเพิ่นเนาะค่ะนี่
แมน
เนี่ยศาลเก่าเพิ่นอยู่
ศาลเก่าโอ้นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นต้นยางไง ต้นต้นยางใหญ่ เห็นป่ะโอ้ยใหญ่ขึ้นไปผม ยางฝนเลย นะครับ อ่า
โอ้
อืม ศาลต้นย่างไงนี่ศาลเก่าเพิ่นตาม อ่าเป็นภูมิเจ้าที่นะครับเป็นภูมิเจ้าที่ เออมาขอโชคขอลาภเพิ่น อ่า อืมคือกันท่านผู้ชม อืม อืมครับ โอ้ ที่จริงผมก็เจอตั้งนานแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าผมผมขี่ผ่านทางนี้บ่อยไง ขี่ผ่านทางนี้บ่อย อ่าก็ที่จริงอะเจอศาลตรงนี้บ่อยนะครับแต่ไม่ได้มีโอกาสที่จะแวะมานะครับเจอตั้ง ผมเจอช่วง เมื่อหลายปีแล้วอ่ะเจอเจอหลายปีแล้วแล้วก็ก็พูดง่ายๆไม่ได้มีโอกาสที่จะมาตรงนี้สักทีนะครับผู้ชม วันนี้ก็ได้มีโอกาสก็เลยได้แวะมาเลยนะครับ นี่ครับ สามสิบเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับอ่า สามสิบเมษายนสองห้าห้าห้านะครับอืม อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นศาลเก่าปูกัน นะครับแต่ว่าข้างบนไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชม ไม่มีอย่าง เดี๋ยวจะมีโอกาสนะครับมา อันนี้อันนี้อันที่ผมมาเวลาเนี้ยคือค่ำโพเพนะ คือถ้ามีโอกาสจะมาแบบกลางคืน ดึกๆให้ดูนะครับ มาในรูปแบบกลางคืนดึกๆให้ดูถ้าผ่านมาทางนี้นะ ถึงจะได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน แต่ละงวดแต่ละครั้งที่จะผ่านมาทางนี้นะครับเดินทางมานะครับอ่า กับทางทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นมาวินชาแนล ก็ติดตามด้วยนะครับผมนะมาวินชาแนลป้าต่อยก็มีเซนส์ ทองแหลกคนเดิมต๊อกแท็กชาแนลนะครับแล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะ อ่าที่มาถ่ายทำด้วยกัน นะครับต๊อกแท็กก็จะเริ่มทำคลิปนะครับผมนะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยปังๆสุขุสุขคนเลย นะครับ อืม เอาท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยตัวเนาะผมว่าเนาะ ที่เดี๋ยวมากราบมาไหว้ขอเพิ่น ไม่ยังก็
นี่เดี๋ยวมามาเห็นเลข
ใส่คือวางสั้น
ยังไงบอกเห็นเลข ยังไงชี้ดูเลขอะไร เลขหยังก็เป็นทั้งสั้น
ศูนย์ห้าป่ะ
ฮะ
แต่ว่ามันเหมือนเลขหกแต่ว่ามันกลับ
หกกับด้านถ้าหกกับด้านก็เป็นเก้าห้าหกห้า
เป็นเลข
สวัสดีครับป้าต้อยเบิ้งเลขกันบอก
นี่ ค่ะแม่นเบิ้งเลขน้องหุงอายเห็น
อ๋อ
แม่อาวินสวัสดีครับ
เลข
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทางช่อง
อาวิน
สวัสดีจ้า
มาวินนะคะ
เลข
น้องอุงอายเห็นเลขมากลางเลยต้นนี่
แม่นี่นี่น้องหุงอายเห็นเป็นตัวเลขก็สั้น
เออ
น้องกายสวัสดีจ้าน้องอุงอาย
ผมงานสวัสดีจ้าก่อนป่ะ นะครับ
เนี่ยน้องหุงอายเห็นเป็นตัวเลขเป็นศูนย์ห้า
เห็น เบาเขียนก็ต้องเตรียมของท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าไปด้านในผมไม่รู้เป็นยังไงนะข้างใน นะครับ อืม แป๊บนึงนะผมขอใส่ไฟก่อน นี่ครับ อือคือน่าจะเป็นสถานที่เข้าไปด้านใน นะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าบริเวณ ภายในศาลปู่แปลกเลยท่านผู้ชม ศาลปู่ทุกศาลแต่ละหม่องแต่ละบอนเนี่ยสิมีโพน จะมีโพนเด้ อ่าจะเป็นโพนหรือว่าภาษาบ้านเฮาเนี่ยเรียกว่า บ้านเก้าเพิ่น นะครับ บ้านเก้าปู จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับ อืม เอาโอเคท่านผู้ชมเอาตามนั้นเดี๋ยวมากราบมาไหว้ มาขอกันดีกว่านะครับกับ ศาลเจ้าปู่ยางขาวนะครับ งวดงวดนี้เนาะงวดวันที่สามสิบธันวาคมเนาะเอาเว้นเอาเว้นนะ
นะครับงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นศาลใหม่ล่าสุดเลยเนาะของบ้านเนาะ
ครับผม แมน
ศาลใหม่ล่าสุดที่ได้มาพบได้มาพบพ่อได้มี
ครับผม
บุญวาสนา
ครับ
ได้มาสักการะกราบไหว้ปู่ย่าขาวอยู่บ้านใกล้ๆอ่าอยู่อยู่ใกล้บ้านไอ้ไหมไทยไหม
แมนครับ ไป แมนบ้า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 นหัวแหด
บ้านใกล้ๆบ้านหัวเฮียแต่
บ้านหัวแหด
อ่าแต่
ใกล้ๆกัน
แต่ว่าฟังนี่
อยู่อยู่ปากทางเขา
แต่ว่าอยู่ฟังนี่เพิ่นเขียนว่า บ้านหนองบัวเด้
บ้านหนองบัวกับยุทธฟังพี่ละอาจจะเป็นในซอยนี่แหละ
อ่า อ่า
นะครับ
นะครับท่านผู้ชม
อ่าโอเคครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านเลยเด้อ นะครับ เออขอไฟแช็กก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งช่องนุบอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลช่องป้าต่อยชาแนลด้วยนะครับ
ครับผม
เออศาลแห่งนี้ บ่เคยเห็นในเทียนอนมา
บอ
ที่รถผ่านดู
เออเขาขี่รถผ่านไปผ่านมา
ขี่ขี่ขี่รถผ่านอยู่ก็ได้ก็ได้ก็คือเหมือนในคายแบบว่า
อืม
ยังบ่
มันก็ยังมาขาดแต่ว่าก็เห็นผ่านๆอยู่แต่บ่มีเวลาได้เดี๋ยวมาแวะ
อ่า อืม
เจ้าแสดงว่ามันหอดเวลาแล้ว
แม่
ถึงเวลาแม่นบ่
ถึงเวลาแล้วที่เพิ่นต้องให้มาเขามา
ถึงเวลาปู่เพิ่นสิ
เออ
นี่ไง
นะครับ
คิดว่าศาลใหม่นี่ สังเกตว่าเข้าไปพอศาลใหม่ ไปจุดธูปเทียนกราบไหว้ไปบอกกล่าวขอโชคขอลาภมาเพิ่นนี่ศาลใหม่มักจะเข้าเนาะน้องใหม่
แม่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็
อืม
มาวินชาแนลป่าต่อยคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะสวัสดีทั้งสามช่องเลยนะคะ
ครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่นี่อีกครั้งนะเพราะว่า เราผ่านมาทางสกลนคร
แมนค่ะ
ก็มาก็เลยมาเจอศาลปู่พอดี ว่าจะแวะไปคุยกับ
ฮะ
บ้านไหนไหมไปตามหาเกิดเพิ่นเกิดเพิ่นเสีย
อ๋อบ้านบ้านไม้ไทยบ่
ว่าทิน แมนครับผมว่าทินนัดคุยกับเพิ่นนะ
อืม
เออ นัดคุยว่าตามหาเกิดเพิ่น <laughs> เกิดเสียวะดิ
เกือบเสีย
เสีย
เกือบเสีย อืมหยอกครับผมหยอกหยอกหัวน่วหัวมุงกันไป นะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงว่าถึงเวลาแล้วที่ ปู่เพิ่นเอิ้นเขามาปู่เพิ่นสิให้โชค
แมน
งวดนี้เนาะสามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับผม มา มากราบไหว้พร้อมๆกันเด้อบอกก้าวเพิ่น
ของยาย
กับ ศาลเจ้าปู่ ยางขาวนะครับอ่า ถ้ามีบุญวาสนาต่อกันหรือเพิ่นให้โชคให้ลาภก็ดีได้มาอีก มาขอโชคขอลาภเพิ่นเพราะว่ามันกะ ไกลบ้านท่านผู้ชมไกลบ้านนิดนึงว่าเป็นหยัง อ่า ไกลทำไหนก็มานะครับ
แต่ว่าเป็นเฮ็ดป้ายงามเนาะป้าขนลุก
อืม ครับ
เป็นเฮ็ดป้ายปูไหม
อ่ะไปท่านผู้ชม บอกกล่าวกันครับผมนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุเด้อเจ้าปู่ปู่ย่างขาวบุรีลูกหลานที่งานช่องมาวินชาแนลนุบาคนเดิมปะต้อยคนมีเส้นเบ้าเขียนพร้อมโดยน้ององอาย ก็ได้เดินทาง มีโอกาสมาสักการะกราบไหว้ปู่ย่างขาวเป็นครั้งแรกมื้อนี้ลูกหลานตั้งใจแน่วแน่เพื่อมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่มบารมีปู่ย่างขาวปู่หูแก้วตาทิพย์ ขอได้โปรดโปรดภายให้โชคให้ลาภ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอโชคเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ ปูปูย่างขาวให้โชคให้ลาภเพื่อให้ลูกหลานเป็นสะพานบุญเชื่อมไปกับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังตกระกำลำบากที่กำลังเป็นหนี้เป็นสินให้หลุดพ้นจากหนี้จากสินสุผู้สุคนโดยเถินส
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
สาธุเด้อปู่
อืม อืม
โทษเนี่ย
ทูบ
เดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียน
ธรรมะกลางคืนนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ก็ถือว่าก็ก็ก็ไม่เชิงว่ากลางคืนเพราะว่ามันค่ำโพเพพอดีเนาะ
แม่น
ค่ำโพเพพอดีก็คือว่ายังเห็น อ่าดวงตะเวนยังขึ้นทั้งที่อะไรตกมา <laughs> เอาวะ เอาเพลงมาเป็นวะเออ พ่อแมนเห็นเห็นดวงตะเวนอยู่ท่านผู้ชมดวงอีเกิ้งไหมดวงตะวันอยู่พระอาทิตย์
กำลังจะ
กำลังจะตกดิน
กำลังจะรับฟ้าไปแล้ว
แมนครับผม
กำลังจะลง สู่พื้นดินไปแล้ว
แมน เพราะว่ามันก็ กนกกาบอยบินเนาะอาวินเนาะ
แต่ว่าบรรยากาศย่ำเวลา ซ้ำนี่แหละน้องบาง
ครับ
เขาเรียกว่า ย่ำโพเพ
โพเพ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะถ้าผ่านผ่านมานะหรือหรือบทหรือหรือตั้งใจมาหาปู่โดยตรงนะจะมากลางคืนแบบ ให้ดูดูนะ มาถ่ายทำกลางคืนให้ดู นะครับ มาท่านผู้ชม เซียมซี่ครับ
ไอ้ซัก เอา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 น้ำบาเขียด
บ้าเขียดเห็นหงมาแล้วบ้าเขียด
ป้าเพิ่นแล้ว
เออ
เออ
อันสีได้เอาคนกับว่าไฮเด้เนี่ยมีแต่สิบบาท
เออ เป็นยังไงบ้าเขียดคือเป็นยังซี่ นะอ่ะ ก็น่ะ เงาเองเลยนี่ อ่ะตรงตึงนะปูเด้ออ่า สามสิบธันวาคมนี้เนาะ
แม่นค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ
หึ
หมายแรกครับหล่นแล้ว
เอาคือออกไวแท้
หมายเลขห้าครับ
หมายเลขหมายเลขห้านะครับ
หมายเลขห้า
ห้าครับ ข้าวเดียว ปึ๊บก็จับปูเป็นหูเลย หมายที่สองครับ
หมายที่สอง
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลขหก หมายเลขหกครับหมายที่สอง
หมายเลขหกครับ
หึ
ห้าหก
ห้าหก
เอาตรงกับเลขที่อุ้งอายเห็นอยู่พื้น หกห้าห้าหก
เออ
เออ
นะ
เนี่ยยุบยุบบังหันเที่ยวอีกอืม
เลของค์อายเห็นอยู่พื้น
อ้าว
อันนี้
สองไม้เลยครับ
อ่ะ
ออกสามใหม่เลย
สามใหม่เลยอ่ะก็เป็นยังสัน
อันนี้หล่นก่อนอันแรก อันนี้อันแรก
เบิ้งเบิ้งหันหาหกมะ
แม่นห้าหก
สองตัวบนไหแล้ว
อ่า
เออ
อันนี้สามตัว
อันนี้สามตัว
สามตัว
อันนี้อันแรก
อ่าอันนี้พร้อมกันเลยนี่
เออเรียงแบบนี้เลย
เนาะ
แม่น
สองสามห้าครับผม
สองสามห้า
ครั้งที่เขย่าครั้งที่สองหล่น
สอง
เขย่าครั้งที่สามเนาะ
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามหล่นสามไม้
อืม
ครั้งแรกหล่นห้าครั้งที่สองหล่นหก
ห้าหกแม่น
เขย่าครั้งที่สามหล่นสามไม้คือสองสามห้าครับ
ตามนั้นนะครับ
ทะเบียนรถวิ่ง
ห้าหกแล้วก็สอง
อ่า
ห้าสาม
สามห้า
แม่น
อืม ห้าสาม
แสดงว่าปู่เพิ่นให้เทิงล่างบน
แม่น อืม
สามตัว
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจุดเด็ดถูกไป
ที่เลย
จุดแล้วเนาะโอ้ จุดแล้วมันมาคือไม่เห็นใหม่อย่างเนี้ย
สาธุเด้อปู่ปังๆเด้อปู่
อืม
เอาต่อยเอาล้นล้นแน่นี่
คือถ้าเพิ่งลงไปว่าต้องเอามา
ล้นล้นเนี่ยยิงไปเลย
อ่า
ง่ายปะ ไฟฟูล้นเลยนะ
โห
แต่ว่าธรรมะกลางคืนที่ที่อีกแบบนึงนะท่านผู้ชม มาก็คือว่าสถานตรงนี้อยู่ติดข้างถนนนะครับอยู่ติดข้างถนน อืม ได้ไหม
แต่ว่าต้นย่างนี่หนาเกรงขามเนี่ย
แน่น
เนาะต้นยางใหญ่
ต้นย่าง
ต้น
ย่างใหญ่
ต้นย่างตรงนี้ว่ามันยืนตายวะ
หึ
เพอมันไม่มีใบไม่มีอย่างมัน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 มีแต่ไอ
ตายตายยืนด้วย
ตายอยู่แต่ว่าต้นใหญ่ค่ะ
อืม ต้นใหญ่ครับ จัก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 โอบคนนะ หาเลยวะ
ประมาณไปแล้ว
หาหกเลยวะ เอามาประมาณหาหกคนนะ
ประมาณไปแล้ว
หาหกโอบ
ประมาณห้าหกคนหมด
นี่นะเห็นไหมเห็นไหม มีเลขขึ้นไหมหรือยังไงไฟฉาย ส่อง
ยังไม่ขึ้น
อืม
ตรงด้านซ้ายนี่น่าจะเป็นศาลเก่าคนเนาะ
โอเค
เอ้า
มันเป็นลางๆหนูเห็น
เห็นเป็นสองแปด
สองหาอาวิน
ฮะ สองห้า
สองห้า
สองห้าบอก
สองห้าหนึ่ง
สองหายัง
สองห้าหนึ่ง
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 เห็นเป็นลางๆ
ท่านผู้ชม เลขทูบสองห้าหนึ่งนะครับน่าจะหนึ่งเนาะ
แล้วมันแตกด้วย
แต่ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
มันล้าวๆอ่ะ
มันแล้วลาวมันแตกด้วย
ฮะ
อาวินมันเป็นปังหรออาวินห้อง
ปังเลยขันแตก
ฮะ
เฮ้ย
เสียงอย่างนี้เสียงมา
ได้ยิน
อย่างนี้เสียงมามันอยู่ที่ข้างๆนี่ไหม
อืม
ผู้ยิงเสียงผู้ยิง
แมนก็จังเสียงผู้หญิง
ท่านเฮ้ยท่านผู้ชมจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ได้ยินได้ยินเสียงได้ยินเสียง เอาวิธีได้ยินเสียงดี
ได้ได้ได้ยินคือกันเสียงผู้หญิง
ผู้ยิงผู้ยิงเสียงผู้ยิงเหมือนเหมือนยุ่งขางเขาเลยนี่
เออ
แมน
มังนี่มันนี่มันมังนี่
ว่ามัน
มันมีสารอะไรนี่
มันเป็นนั่งนั่งใหม่บ่
ฮะ
เอามาห่วมได้ยินเสียงอะไรได้ยินไหมเมื่อกี้
ได้ยินได้
ได้ยิน
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ย
ได้ยินเสียง
เดี๋ยว
เออเออ
ได้ยินจริง ท่านผู้ชมได้ยินจริงนะได้ยินจริงได้ยิน
เอาแม่นนี่ยังอยู่หัน
ได้ยินจริง อะต่อยอีหลีได้ดิ
แม่นฐานนี่ยังอยู่หัน
ฐานสารด้วยหันละเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวหันกล้องไปดูดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ตัวอย่างวิขนลุกเลย อีหลีได้ยินเสียงอีหลีไอ้ไอ้ก็ได้ยิน
มันยังได้ยินเสียงค่ะ เออได้ยินเสียงเป็นเสียงผู้หญิง
เป็นเสียงก็ยังแบบคือจังเบาเยินๆไหม
เสียง
คือจังเบาเยินๆไหม
เสียงผู้หญิงร้องแบบโหยโหยหวน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมอยู่ข้างนี้เลยไปดูไปดู
นี่ล่ะคำโพเพเป็นแบบนี้ล่ะ
นี่แหละท่านผู้ชมมาไปดูดีกว่าไปดูดีกว่าเมื่อกี้ได้ยินชัดเจนเลย
ไปนะครับท่านผู้ชมโอ
ถ้าเกิด
ไปไป
เคครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะ
โอ้
ไปเบิ่งเอาวินเอาวินไปเบิ่งดีกว่า
ไปนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมจริงแล้วนะเอาไฟฉายไหน
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไฟฉายเอาให้แกต่อยเอาไฟฉายไฟฉายเราไหน
ไปใช้อยู่บนรถบ่
บุรุษแปลมา ไฟฉาย เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงตรงนี้นะอวินนะ อุงอายก็ได้ยิน เออ
เอาเอาเอาอีหยัง
เออ โอ้ประเมนโทษที่ขอโทษที่น้ำ โอ้ยถึงมือจะคล้อง เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงผู้หญิงนะผมได้ยินเสียงผู้หญิงเมื่อกี้นะพูดตรงๆนะ ได้ยินเสียงผู้หญิงจริง นะครับ
อามันต้อง
อีอ่ามีฐานสารเทียมผ้ามาบะมหัน
ไม่สำเร็จ
เออ
เราเคยมาเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิงจริงๆชัดเจนมากนะครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงจริงชัดเจนเลยนะครับ อ่า จริงๆนะ ฮะ
เฮ้ยอามอยากเข้าไปนะเดี๋ยวนะ
อ่าเฮ้ยอ่า อะไรอ่ะ
อีหยัง
เออบะแมนหยัง เป็นถุง เออ โอ้ยประกาศเข้าไปเด้อ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงจริงนะ เหมือน เหมือนยังไงไม่รู้อ่ะผมผมมีความรู้สึกอย่างเงี้ย มีความรู้สึก ยังไงไม่รู้ นะครับ อืม เหมือนเห็นเลขตรงนี้นะใครเห็นช่วยเม้นมาด้วย โอเคตามนั้น นะครับ อืม อืมท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้เอาตรงนะได้ยินจริงๆนะ อืม ได้ยินจริงๆ
ข้างบนเห็นเป็นสองลางๆนะครับ ที่จะเป็นสองห้าสองหรือเปล่า เลขเลขสองตัวแรกยังไม่ยังไม่หมดนะครับตัวแรกยังไม่ไม่หมด เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าจะเป็นเลขอะไร
อืม
น่าจะเป็นเลขสองนะครับตัวแรก
ขนลุกเลยเมื่อกี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้ามาดูเลขธูปกัน ขนลุกเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิง
นะครับยังไม่ไม่หมด
อืม อืมท่านผู้ชมเลย นี่ต้นยางเนาะ คล้ายๆต้นยางยืนตายท่านผู้ชมอีก อ่า เหมือนคล้ายๆต้นยางยืนตายนะครับ ดูกัน นั่น
เป็นข้างโน้นนั่นไม่
เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม นี่ฉีดยางข่าวสารอยู่แล้ว
สองห้าสองหรือสองห้าสามสองห้าเจ็ดประมาณนี้นะครับเพราะว่าสองตัวข้างล่างนั้นไม่ชัดเจน
อ่า
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เป็นเจ็ดก็ได้เป็นสองก็ได้
เขียนมาเขียนไม่มีแล้ว
จะเป็น
มาเขียน
สองสองห้า
เนี่ยแม่คำนะท่านผู้ชม
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เห็นไหมอืม ดวงตะวันตกดินพอดี
ตัวไหนคน
นะครับ
สำหรับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อืมตัวไหนอ่ะ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
สองหาสองอ่ะ
อืม
ถ้าไม่สอง ถ้าไม่เจ็ดก็สาม
เดี๋ยวเด้อ ถ้าไม่สองห้าสองก็สองห้าสาม หรือสองห้าเจ็ด โอเคตามนั้นครับผม นะครับ โอ้โหเมื่อกี้ได้ยินเสียงขนลุกเลยท่านผู้ชม
เป็นตาย้าน
อย่าเลยท่านผู้ชมนะครับ โอเคเนาะเอาต่อยเนาะ
แม่นค่ะ
จะได้กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดคืนคำก่อนเดี๋ยวถ้ามากลางคืนเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ เมื่อกี้อุกอายกลัวเลย เอาเลยโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ กับทางช่องมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมนะกับทองแหลกคนเดิมและต๊อกแท็กชาแนลนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อนกับทางช่องมาวินกับป้าต่อยแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผมนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับมาขอโชคขอลาภปู่ที่ แถวแถว บ้านไอ้ไม้ไทย นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับของวันที่สามสิบ ธันวาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ
ขอให้โชคดี ต้อนรับปีใหม่สุข